ใส่แล้ว ถึงโค้งแล้วเนี่ย ถึงโค้งแล้ว ถึงโค้งเมืองลิงแล้ว อันนี้สะพานเมืองลิงเด้อนี่ กำลังสร้าง กำลังทุบอยู่นี่ เบิ่งบ่ากำลังทุบออกนี่ ทุบเฮ็ดใหม่ สะพานมันเฮ็ดใหม่แล้วนี่ สองอันเลย ทุบออกทั้งสองข้างหน้าพุ่น นี่ สองอันแล้ว อันนี้ก็โค้งเมืองลิง เมืองมีแต่การก่อสร้างแซวซาอยู่นี่ นี่ แมคโครเนี่ย พุ่น มันกำลังสร้างเบิ่งเด้อพุ่น แยกออกมานี่ นี่ เขตสุรินทร์กำลังสิข้ามไปบุรีรัมย์แล้ว เบิ่งว่างานก่อสร้างเพิ่นบักหลายเลยพี่น้องเอ้ย เจริญแฮงเด้อบ้านเฮา ถนนสี่เลน ไอ้ที่อยู่กรุงเทพฯกรุงไทยก็เบิ่งเด้อ นี่บ้านเฮานี่ เจริญบ่เนี่ย เบิ่งแน่นี่ คนงานก่อสร้าง โอ้ย เบิ่งติล่ะ คือเห็นเจ้าของสมัยก่อสร้างนี่เนาะ ซุมื้อเฒ่าแล้วเกษียณแล้ว <laughs> เบิ่งคนงานมาเต็มอยู่พุ้น โอ้ ฝากให้กำลังใจเด้อคนงานเด้อ สู้ต่อไปเด้อ ข้ามมาแล้วบุรีรัมย์พี่น้องเอ้ย เบิ่งรถสองฝั่งทางนะ เยอะแยะหลายโพดนี่ กำลังลาดยางพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่นี่ บ้านเฮาเจริญแฮงเด้อ ถนนสี่เลนนี่ ว่าแต่สิบ่อยู่ถึงถนนสี่เลน ว่าแต่สิตายก่อน มันบ่แม่นตัวนี้ <laughs> ได้ยินนำเขาอยู่ตัวนั้น อ้าว ถึงละ ถึงเขตบุรีรัมย์แล้วบัดนี้